Little Twinkle Podcast.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Little Twinkle PODCAST วันนี้เราจะมาพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการฝากครรภ์นะคะ แล้วก็เรื่องการเลือกโรงพยาบาลสำหรับคลอดบุตรค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หลาย ๆ ท่านเลยเนอะ
ใช่ครับ
การเริ่มต้นฝากครรภ์นี่เหมือนเป็นก้าวแรก ๆ เลยของการดูแลเจ้าตัวเล็กใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือการฝากครรภ์เนี่ยควรจะเริ่มให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงสัก 1-2 เดือนแรกหลังจากรู้ว่าตั้งครรภ์นะครับสำคัญมากจริง ๆ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ยืนยันว่าตั้งครรภ์จริงหรือเปล่า แต่เป็นการเริ่มประเมินสุขภาพของคุณแม่เลย แล้วก็วางแผนการดูแลกันไปยาวๆตลอด 9 เดือน เพื่อให้แน่ใจว่าทั้งคุณแม่คุณลูก แข็งแรงปลอดภัย แล้วก็ลดความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยครับ
พอไปฝากครรภ์ครั้งแรกเลยเนี่ย หลายคนอาจจะกังวลนิดหน่อยนะคะว่าแบบจะต้องเจออะไรบ้าง คุณหมอพอจะเล่าภาพรวมคร่าวๆให้ฟังได้ไหมคะ
ได้ครับ ครั้งแรกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการพูดคุยซักประวัติครับ ค่อนข้างละเอียดเลยนะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องสุขภาพทั่วๆไป โรคประจำตัว ประวัติในครอบครัว แพ้ยาอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีการตรวจร่างกายเบื้องต้น ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดันอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีการตรวจเลือดที่สำคัญสำคัญครับ เพื่อดูความสมบูรณ์เม็ดเลือด หมู่เลือด คัดกรองทาลัสซีเมียรวมถึงตรวจหาการติดเชื้อบางอย่างที่ควรรู้ เช่น ซิฟิลิส HIV ตับอักเสบ B แล้วก็ตรวจปัสสาวะครับ
โห ครบเลย
ครับ บางทีก็อาจจะมีตรวจภายในหรืออัลตราซาวด์เพื่อยืนยันอายุครรภ์ด้วยครับ
ฟังดูเป็นการ check up ครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ครั้งแรกจะค่อนข้างละเอียดนิดหนึ่ง
แล้วหลังจากครั้งแรกไปแล้วล่ะคะ การไปหาคุณหมอแต่ละครั้งจะเน้นเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ครั้งต่อๆไปก็จะเป็นการติดตามการเปลี่ยนแปลงของคุณแม่เป็นหลักครับ เช่น น้ำหนัก ความดันที่อาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ การเฝ้าดูการเจริญเติบโต พัฒนาการของน้องในท้อง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้อัลตราซาวด์ช่วยดูครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการตรวจคัดกรองเพิ่มเติมตามช่วงอายุครรภ์ด้วยครับ อย่างเช่น การประเมินความเสี่ยงดาวน์ซินโดรม อันนี้ก็มีหลายวิธีเลยครับ มีทั้งแบบที่เบิกตามสิทธิ์ได้ หรือแบบที่แม่นยำขึ้นอย่าง NIPT แต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนด้วยครับ เช่นเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือว่าครรภ์เป็นพิษ แล้วก็มีการรับวัคซีนที่จำเป็นด้วยครับ
มีวัคซีนด้วย
ครับ เช่น ไข้หวัดใหญ่ คอตีบบาดทะยัก ไอกรนพวกนี้ครับ
อืม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นการตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูงหน่อย หรือคุณแม่อยากจะตรวจดูพัฒนาการลูกแบบละเอียดมากๆเลย มีทางเลือกเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ สามารถปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางได้ครับ คือคุณหมอด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์หรือที่อาจจะเคยได้ยินว่าหมอ MFM นะครับ
อ๋อ หมอ MFM
ใช่ครับ ท่านจะเชี่ยวชาญเรื่องการดูแลครรภ์เสี่ยงสูงโดยตรงเลยครับ แล้วก็สามารถตรวจอัลตราซาวด์ดูโครงสร้างดูอวัยวะต่างๆ ของน้องได้ละเอียดมากๆครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องดูแล แล้วก็มาถึงเรื่องใหญ่อีกเรื่องคือการเลือกสถานพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ ระหว่างคลินิก โรงพยาบาลรัฐ โรงพยาบาลเอกชน มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงบ้างคะ ทั้งในแง่ฝากครรภ์แล้วก็คลอดเลย
ครับ ถ้าฝากครรภ์ที่คลินิกก็อาจจะสะดวกดีนะครับ รวดเร็วใกล้บ้าน แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องไปคลอดที่โรงพยาบาลอยู่ดี
ใช่ค่ะ
ส่วนการเลือกระหว่างโรงพยาบาลรัฐกับเอกชนเนี่ย ปัจจัยหลักๆ เลยที่ต่างกันชัดๆ ก็คือ ค่าใช้จ่ายกับความสะดวกสบายครับ
อืม
โรงพยาบาลรัฐค่าใช้จ่ายก็จะถูกกว่ามากครับ อาจจะเริ่มหลักพันถึงหมื่นต้นๆสำหรับแพ็กเกจคลอด แต่ก็อาจจะต้องรอคิวนานหน่อย
ค่ะ
หรือบางทีอาจจะไม่ได้เจอคุณหมอท่านเดิมทุกครั้ง ยกเว้นกรณีฝากพิเศษไปเลย
ในขณะที่โรงพยาบาลเอกชนก็จะเด่นเรื่องความสะดวกเนาะรวดเร็ว เลือกคุณหมอได้ ห้องพักส่วนตัว บริการต่างๆ อาจจะดูครบครันกว่า
ใช่ครับ
แต่ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นไปอีกระดับเลยอะมีแพ็กเกจคลอดตั้งแต่หลักหมื่นปลายๆไปจนถึงหลักแสนก็มี
ถูกต้องครับ อันนี้ก็แล้วแต่โรงพยาบาลแล้วแต่แพ็กเกจเลย
การตัดสินใจตรงนี้คงต้องดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ต้องพิจารณาจากหลายปัจจัยมาก ๆ ทั้งความเชี่ยวชาญของคุณหมอที่เราแบบว่าไว้ใจคุยแล้วสบายใจ ความพร้อมของโรงพยาบาลเองด้วย เช่น มีห้องคลอด ห้องผ่าตัดได้มาตรฐานไหม มีห้อง NICU หรือห้องดูแลทารกแรกเกิดภาวะวิกฤตหรือเปล่า อันนี้สำคัญเผื่อฉุกเฉิน
ใช่ค่ะสำคัญมาก
ครับ เทคโนโลยีการตรวจต่างๆ เช่นอัลตราซาวด์4มิติมีไหม บริการโดยรวมตั้งแต่ฝากครรภ์ไปจนถึงดูแลหลังคลอด การสนับสนุนเรื่องนมแม่ และก็แน่นอนครับเรื่องงบประมาณ ความสะดวกในการเดินทาง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือความสบายใจของคุณแม่และครอบครัวเป็นหลักเลยครับ
นอกจากเลือกโรงพยาบาลแล้ว อีกประเด็นหนึ่งที่มักจะคุยกันคือวิธีการคลอดค่ะ ระหว่างคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอด อันนี้พอจะมีแนวทางไหมคะว่า แบบไหนดีกว่ากันหรือยังไง
ครับเรื่องนี้จริง ๆ เป็นการตัดสินใจร่วมกันนะครับ ระหว่างคุณแม่กับคุณหมอ โดยดูจากสุขภาพของคุณแม่แล้วก็ตัวน้องในท้องเป็นสำคัญเลย
อ๋อค่ะ
การคลอดธรรมชาติโดยทั่วไปแล้ว คุณแม่ก็จะฟื้นตัวเร็วกว่า แผลเล็กกว่า แต่ก็ต้องผ่านความเจ็บปวดตอนเจ็บครรภ์คลอดนานหน่อย แล้วก็อาจจะกำหนดเวลาได้ไม่เป๊ะๆส่วนการผ่าคลอดก็จะกำหนดวันเวลาได้ไม่ต้องเจ็บตอนคลอด
อืม
เพราะมีการบล็อกหลังหรือดมยา แต่ก็จะเจ็บแผลหลังผ่าตัดนานกว่า แล้วก็ใช้เวลาฟื้นตัวนานกว่าหน่อยครับ คือแต่ละวิธีก็มีข้อดีข้อจำกัดต่างกันไปครับ ต้องคุยกับคุณหมอดู
ข้อมูลครบถ้วนมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้สำหรับคุณแม่ที่เป็นผู้ประกันตนอยู่แล้ว มีสิทธิประโยชน์อะไรจากประกันสังคมที่ควรรู้ไว้บ้างคะ เกี่ยวกับการฝากครรภ์แล้วก็คลอดบุตร
ครับสำหรับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบครบตามเงื่อนไขนะครับ ก็สามารถเบิกค่าตรวจและฝากครรภ์ได้ครับ สูงสุด 1,500 บาท อันนี้จะแบ่งจ่ายตามช่วงอายุครรภ์5ครั้ง
ค่ะ
แล้วก็มีค่าคลอดบุตรแบบเหมาจ่ายให้ 15,000 บาทต่อครั้ง
อ๋อ เหมาจ่าย
ครับ แล้วก็มีเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตร 90 วัน อันนี้ให้ในอัตรา 50%ของค่าจ้างเฉลี่ย แต่ก็มีเงื่อนไขเรื่องจำนวนบุตรนิดหน่อยนะครับ ต้องลองเช็คดู
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเงินสงเคราะห์บุตรรายเดือน อีกเดือนละ 800 บาทต่อคน จนบุตรอายุ 6 ปี อันนี้ได้สูงสุด 3 คนครับ แต่ยังไงก็แนะนำให้ตรวจสอบรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขของแต่ละสิทธิ์กับทางสำนักงานประกันสังคมโดยตรงอีกทีจะชัดเจนที่สุดครับ
ค่ะ การเตรียมตัวเรื่องฝากครรภ์แล้วก็เรื่องโรงพยาบาลนี่มีรายละเอียดเยอะจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากข้อมูลทางการแพทย์ มาตรฐานโรงพยาบาล หรือสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือ แล้วอะไรล่ะคือปัจจัยที่สร้างความสบายใจที่สุด ให้กับคุณแม่และครอบครัวในการเดินทางครั้งสำคัญนี้
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ